Found a hidden path to the summertime of 2005, when we were still alive, when we were still alive. When we were still alive.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Suffer Surf โอ้โอ้วันนี้นะคะเราอยู่ที่ balcony seaside ค่ะ
Going fast, such a blast on a train, on a boat, on a plane. So good to feel the rush again. And it's never coming down. We're invincible.
นี่ค่ะ พอเราเช็คอินเขาจะให้เหรียญเรามากดตู้ค่ะ เย่อันนี้เราก็ได้เหรียญมาแล้ว เดี๋ยวน้องก็จะหมุนกันเลยดูซิว่าจะได้อะไรดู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 
ตอนนี้นะคะเราอยู่ในห้องแล้วค่ะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นเตียงนอนนะคะ ใหญ่มาก อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวสำหรับเด็กด้วย มีโซฟานะมีทีวี เป็นห้องน้ำนะคะ มีอ่างอาบน้ำด้วย shower มีเยอะมาก เรามาลุยสระว่ายน้ำกันเลย เย้ ตรงนี้นะคะก็จะมีฐานสองฐาน ตรงนี้เป็นฐานที่วิ่งนะคะ นี่ตรงนี้วีลงแล้ว อันนี้เป็นวิ่ง แล้วก็อีกฐานนึงอันนี้ค่ะ เป็นปีนปีนสไลด์สไลด์นะคะ นี่ค่ะ สนุกมากเลยค่ะดีว่ายน้ำเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเล่น harborland เย่นี่เราสไลเดอร์ค่ะ มีสไลเดอร์หลายอันเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งนี่อันนี้เป็นบาสเกตบอลก็แบบเตะฟุตบอลได้ด้วยนี่น้องก็มาเล่นเหมือนกัน และตอนนี้นะคะเราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ แต่เรายังกินขนมได้อีก นี่ทริปนี้สนุกมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย
สนุกมากเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ